สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่องรูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ มีนักเรียนคนไหนรู้บ้างไหมคะว่ารูปที่มีแกนสมมาตรคืออะไร อ๋อ หนูรู้ค่ะคุณครู รูปที่มีแกนสมมาตรคือรูปที่เราพับได้ค่ะ แล้วก็จะเกิดรอยพับค่ะคุณครู เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ารูปที่มีแกนสมมาตรคืออะไร ค่ะ รูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ ก็คือรูปที่เมื่อพับแล้วสองข้างของรอยพับทับกันสนิท จึงเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร และรอยพับเรียกว่าแกนสมมาตรนั่นเองค่ะ เย้เย้หนูตอบถูกด้วยค่ะคุณครู ต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้ดูรูปตัวอย่างนะคะ แล้วลองตอบกันดูว่า รูปที่คุณครูจะให้ดูต่อไปนี้ เป็นรูปที่มีแกนสมมาตรหรือไม่ค่ะ หมดเวลาดูรูปแล้วนะคะ ไหนคะ มีรูปอยู่3หมายเลข หมายเลขไหนเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรบ้างคะ มีใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย รูปที่1กับรูปที่2เป็นรูปที่มีแกนสมมาตรค่ะ เพราะว่าพับแล้วรอยทับพับกันสนิทพอดีค่ะ แต่รูปที่3เป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรค่ะ เพราะว่าพับแล้วสองข้างของรอยพับทับกันไม่สนิทค่ะคุณครู ค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่า รูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกนจะมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ พอจะเดากันได้ไหมเอ่ย รูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกน เป็นรูปที่เราสามารถพับได้หลายแบบหรือเปล่าครับคุณครู ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้ลองดูรูปนี้ดูนะคะ แล้วให้นักเรียนลองคิดดูว่า รูปนี้มีแกนสมมาตรหลายแกนหรือไม่ แล้วถ้ามีหลายแกน นักเรียนนับได้กี่แกนคะ ลองช่วยกันคิดดูนะคะ หนูนับได้สองแกนค่ะคุณครู แนวตั้งกับแนวนอนค่ะคุณครู มีเพื่อนนับได้สองแกนนะคะ มีใครคนอื่นนับได้เยอะกว่านั้นไหมคะ หรือว่าได้เหมือนเพื่อนไหมคะ
ผมนับได้สี่แกนครับคุณครู ได้เพิ่มจากของเพื่อนมาอีกสองแกน นอกจากแนวตั้งกับแนวนอนแล้ว ยังมีแนวทแยงอีกสองฝั่งครับคุณครู ทำให้มีแกนสมมาตรสี่แกนครับ
เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยกันเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันสามารถพับได้กี่แกน ค่ะ จากรูปนะคะก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถพับได้ทั้งหมด 4 แบบนะคะ แบบที่ 1 พับในแนวตั้ง แบบที่ 2 พับในแนวนอน แบบที่ 3 พับแนวเฉียงซ้าย แบบที่ 4 พับแนวเฉียงขวานั่นเองค่ะ ค่ะ จากการที่เราสามารถพับได้ทั้ง 4 แบบและทั้งสองข้างของรอยพับทับกันได้สนิทพอดี ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมนี้จึงมีแกนสมมาตร 4 แกนนั่นเอง
สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนในหัวข้อเรื่อง รูปที่มีแกนสมมาตรไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ